โอเคครับผมกราบสวัสดีบิลลักแฟนเพลงทุกท่านวันนี้พบกับพี่บีกับช่องกอดอุ่นนะหุ่นหมีนะครับ วันนี้พี่หมีจะมาลองเล่น เกมตีตุ่นโดยใช้ทุนแค่ห้าสิบบาทนะ มา ทุนห้าสิบบาท ไม่รู้จะรอดไหมเนี่ย ห้าสิบห้าร้อยทำไม เราอย่าใช้เงินเยอะยุคนี้มันหาเงินยากมันต้องประหยัดนะ คลิกเข้าไปเลยนะครับ ที่เกมตีตุ่น ด้วยความยิ่งใหญ่และผู้หญิง อ้าว โหเน็ตมันช้า มากเลยวันนี้ นะคลิปนี้ไม่เหมาะ คลิปนี้เด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำนะครับดูได้เพื่อเป็นความสนุกไม่แนะนำให้เล่นนะเด็กต่ำอายุกว่าสิบแปดปีเพราะว่ามันเป็นเกมที่ ใช้เงินเล่นจริงๆนะครับ มาเริ่มกันเลย
Ready? Go!
ดูดิจะรอดไหมทุนห้าสิบบาทเนี่ย ด้วยความยิ่งใหญ่และผู้หญิง โอ้โห
这不是绅士会做的事情。这不是绅士会做的事情。这不是绅士会做的事情。
สวยงาม ก็ตีแต่ตัวเล็กๆนะทุนเราน้อยเนาะเราก็ตีไปตัวเล็กๆอย่างตุนหน้ากากตุน แว่นอะไรแบบเนี้ย กบกบก็ได้นะ พูดถึง มันก็ตัวไม่ใหญ่มากกบ
你们是怎么找到我的？
เห็นไหม เราตีตัวเล็กๆนะครับตีไปเรื่อยๆตัวสลัด
我是海上的王者，我是海上的王者。
这不是绅士会做的事情。
我是海上的王者。
อ่าได้มาร้อยหนึ่งแล้ว ไม่แตกฮะ
哦，这不是真实会做的事情。
เออ ลดลดเบ็ดลดเบ็ด เห็นไหม พี่หมีจะตีไปเรื่อยๆนะครับ จะไม่ใช้ ทุนมาก เฮ้ย เริ่มแข็งแล้ว โอ้โห อะไรวะ เห็นไหม ตีเรื่อยๆครับ
我是海上的王者，我是海上的王者。你们是怎么找到我的？
สวยงาม
哦，这不是真实会做的事情。
อืมนะ เดี๋ยวถ้าสมมติถ้าได้ร้อยห้าสิบพี่หมีจะเอาตังค์ออกก่อนนะ เอาตังค์ออกก่อนร้อยหนึ่ง เพราะจะไม่ให้มันขาดทุนนะครับ โอ้โห นิ่งตึ๊บเลย โอ้โห แข็งชิบหายเลยอะไรวะ เมื่อกี้ยังตีแตกง่ายอยู่เลย
你们是怎么找到我的？
เออ สักร้อยห้าสิบเดี๋ยวจะเอาตังค์ออกก่อน โหเงียบนิ่ง โหแข็งอ่ะ เริ่มแข็งแล้วตุ่น เออ
我是海上的王者。
เงียบเลย โอ้โห งานเข้าแล้ว ไม่มีงานเข้าแล้ว โห ไม่แตกเว้ยเฮ้ย เดี๋ยว รอผ่านด่านนี้ก่อน ไป
我是海上的王者。
这不是真实会做的事情。
我是海上的王者。
โอ้โห แตกยากแข็งมากเลยวันนี้ เมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลยอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ โอ้โห แข็งโป๊กเลยอ่ะ
我做错了什么吗？
เออ หนึ่งสองสามสี่เออ
不不不，不会是这样的。
เออ <laughs> กดผิด เคาะไปเรื่อยๆนะครับ เราไม่เน้นตัวใหญ่เราเน้นตัวเล็กๆ
这不是真实的东西。
我是海上的王者。
เฮ้ย
你们是怎么找到？
โอ้โหขนาดตุ่นตัวนี้เนี่ย
我做错了什么吗？
เอ อ พี่หมีจะเคาะไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ร้อยยี่สิบแล้ว นะทุนห้าสิบบาทครับผม
我做错了什么吗？我做错了什么吗？
เออ เราไม่ต้องรีบนะ เราเคาะไปเรื่อยๆ สำหรับคนที่มีทุนน้อยๆนะ ใช้วิธีนี้ได้นะครับ เคาะไปเรื่อยๆ แข็งแข็งแข็ง แข็งมากเลย แข็งมากเลย ปั้นใหม่ ปั้นใหม่
不不不，不会是这样的！不不不，不会是这样的！
这不是真实的东西。
我做错了什么吗？
我是海上的王者。
แข็ง แข็งมาก
我做错了什么吗？
เวลาแข็งนะครับ เวลาตุ่นแข็งเราก็ ตีออกเลยนะ อย่างเงี้ย เห็นไหม ไม่ออก คือ ถอยเลย เอาง่ายๆ คือถ้าตุ่นตัวไหนแข็ง อย่างเราตีไปเราจะรู้เลยตุ่นตัวไหนแข็งไม่แข็งนะครับ
我是海上的王者。
我做错了什么吗？
เออ มา ไป
Go!
แข็งอ่ะ ทำไมมันแข็งจังอ่ะ
我做错了什么吗？
โอ้โห
你们是怎么找到我的？我是海上的王者。
ลองดูไหม ลองตุ่นใหญ่ดูสักครั้งไหม
我做错了什么吗？我做错了什么吗？
เออ ไม่แตกเลยเว้ยเฮ้ย ไหนไหนไหนพี่หมีขอลองตัวใหญ่สักครั้งดิวะ มันจะขนาดไหนกันวะ ไม่แตกไม่แตกใช่ไหมอืมตัวไหนดีวะ นี่เลยแล้วกัน
我誓死守卫我的国王。
เอ อ โอ้ย เกือบไม่แตก <laughs> ลองอันนี้ลองให้เฉยนะครับ พี่หมีลองให้เฉยเนาะ อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง
我做错了什么吗？
โอเค ร้อยห้าสิบแล้วนะครับ ร้อยห้าสิบปุ๊บ พี่หมีก็ขอออกก่อนเพื่อเอาเงินไปเก็บไว้เนาะ มากดผิดโทษที นี่นะครับ พี่หมีก็จะมาถอนเงิน ถอนเงินออกก่อน มาเอาหมดเลย แล้วก็จะเข้าไปใหม่อีกห้าสิบบาท นะ เพื่อว่าเราเก็บทุนเราแล้ว เราเก็บทุนกับกำไรเราแล้ว เราจะได้ไม่ต้องหลง อ่า ถลำลึกเข้าไปนะครับ เห็นไหม พี่หมีก็จะมาเข้าเกมใหม่ เอาเข้าไปอีกห้าสิบบาท อ่ะ เท่ากับเรามีกำไรแน่ๆแล้ว หนึ่งร้อยบาทนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยเพราะว่าเราใช้ทุนน้อยเล่น และเราเก็บ เราเล่นเสร็จเราเก็บ เราเล่นเสร็จเราเก็บนะครับ เราเข้าไปใหม่เลย อย่างนี้ พี่หมีจะใช้วิธีอย่างนี้นะครับ แต่ที่เห็นคลิปผ่านๆมาที่พี่หมีตี ตีตุ่นแล้ว แล้วมันคลิปมันจะสั้นๆนะเนาะ คือพี่หมีจะทำแค่ให้คนรู้ว่าเออเนี่ย พี่หมีตีเล่นเกมนะ เล่นเกมตีตุ่นนะ
这不是绅士会做的事情。
เนี่ยถึงเราถึงเราจะสมมติว่าเนี่ยห้าสิบบาทเนี่ยเราหมดเนี่ย อย่างน้อยเราก็ยังได้กำไรอยู่เข้าใจใช่ไหมครับ
这不是绅士会做的事情。
นะแล้วก็
你们是怎么找到我的？
เออมันก็โอเคอ่ะสำหรับพี่หมีพี่หมีว่ามันมันโอเคนะ
你们是怎么找到我的？
ใช้วิธีนี้นะครับ คืออย่างน้อยเราก็ได้ยังได้กำไรอยู่อ่ะ เก็บไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบ
这不是绅士会做的事情。
นะ
我是海上的王者。
พี่หมีตัวตีตัวเล็กๆ
哦，这不是真实会做的事情。
อันนี้ได้สักร้อยพี่หมีก็จะพอแล้ว เอากำไรแค่สองร้อยพอ
不不不，不会是这样的。
เพราะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป เดี๋ยวเพื่อนๆน้องๆจะรำคาญเปล่าๆนะครับ
是怎么找到我的？
พี่หมีจะเลื่อยตัวเล็กๆตีนะครับ
你们是怎么找到我的？
โอ้แข็ง เริ่มแข็งแล้ว
你们是怎么找到我的？
เออโอเค ครบหนึ่งร้อยแล้ว เห็นไหมครับ เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย ทุนห้าสิบบาทนะ ทุนห้าสิบบาท เราได้มาเบ็ดเสร็จแล้ว สองร้อยห้าสิบ คือเราได้กำไรสองร้อยนะครับ นะ ทุนห้าสิบบาทก็สามารถทำเงินให้เราได้ เห็นไหม โอเคครับ พี่หมีขอไปถอนเงินก่อนออกแล้ว <coughs> กดผิดอีกแล้ว พี่หมีกดผิดตลอดเลยเนี่ย ถอนเงิน แค่นี้นะครับ เราก็มีตังค์ใช้แล้ว เนาะ แต่อย่าลืมอย่างที่พี่หมีบอกว่าเกมมันใช้เงินเล่น เงินจริงๆเล่นนะครับ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็พี่หมีทำให้ดูทุน ห้าสิบ บาทนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หมีด้วย หรือใครอยากคุยกับพี่หมีนะครับ แอดไลน์ด้านล่างมาได้เลยนะครับ หรือ Facebook กอดอุ่นหน้าหุ่นหมีนะครับ พี่หมีจะมีลิงก์ไว้ให้ตรงใต้คลิปนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ รักนะ จุ๊บจุ๊บ